สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้คู่หูเราหลังจากถางหญ้าหลังบ้านเสร็จเรียบร้อยนู่นหากินอีกแล้วพี่น้อง หากินอีกแล้วนู่นพาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง ไม่มีวันหยุดหย่อนสักทีหนึ่งเลยฮะพี่น้องคู่นี้แหละไปหากินกัน เขาบอกไปหาเห็ดกัน เขาเคยเห็นเห็ดปลวก เขาก็เลยจะพาไปเข้าป่าอีกแล้ว <laughs> FC นะนี่ฮะเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาฮะคนหากินฮะ
อดใจไม่ไหว ต้องพา FC เข้าป่าหาเก็บเห็ด
เออ
เพราะว่าแม่ดาเห็นเห็ดปลวกดอกใหญ่
ดอกใหญ่อีกแล้ว
ใหญ่ดอกขาวขาวกว่าหน้าแม่ดาอีกนะ
เอ้ยตัวนี้หน้าคู่หูเราขาวขึ้นนะ
ใช้ TP Skin
โอ้
กันแดด
กันแดดเนาะ
ก็เลย แม่ดาเคยเห็นตรงนั้นมันเคยออกปีที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เออ ไป
ไปลุ้นกัน
พี่น้องดู
อุ้ยแข็งแรง
ดูนะ FC
นี่แหละที่ของคุณพัฒน์ให้มาต้องขอบคุณคุณพัฒน์นะคะ
เนี่ยคุณพัดนะขาตั้งกล้องซื้อมาแล้วนะคะโอ้
แข็งแรงมั่นคง
เออบูธกันนี่ค่ะคุณพัดนะฮะ
โอ้วันนี้หวานเข้าป่าเลยนะ
อันนี้ก็ส้มเข้าป่าเลยนะ
เขาบอกว่าเวลาเข้าป่าให้ใส่สีจับจับ
เออ
ไม่ต้องใส่สีมืดๆเพราะมันจะมองไม่เห็น
เออขอเจอนะขอเจอโอ้มีบูธดีก็ลุยเอาลุยเอาเนาะ
เจอนะ
ไหนต้นไหนต้นไหน
เอ้ยขอให้ลูกได้เห็ด
เออเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา
เฮ้ยเจอดอกกระเจียวแล้วแอน
เอาตกใจหมดนึกว่าจะเจอเห็ด
นี่เอาไหมดอกกระเจียว
ฮะ
นี่ดอกกระเจียวเอาหรือเปล่า
โอ้ย
เอามันกินได้นะ
เราไม่ได้กิน
เหรอ
เออ
เอา
ไปไป
เข้าทางไหนดีหาทางเข้าก่อนทำไมมันป่าทึบแบบนี้ล่ะมันจะเจอไหมนี่
เข้า <laughs> จะได้เห็ดกินไหมเนาะ
ขอให้เจอเด้อ
<laughs> จะได้เห็ดกินไหมเนาะ
เอ้าแม่ดาไปเก็บเห็ดที่บ้านนะแอน
เออ
แม่ดาก็บอกว่าโอ้เจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเอ
เอ้อ
ย
ขอให้เจอเห็ด
ลูก มาหาเห็ดก็ขอให้ได้เห็ดป่าใหญ่ๆเด้อ
เออ
เดินไปสักแป๊บนึงเจอป่าใหญ่เลยนะแอน
เออ
โอ้
ทางเข้าเจอแล้วพี่น้องขออนุญาตเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้า
เราก็มุ่งหน้าสู่จอมปลวกนี่ FC บอกว่ากินได้นะแอน
อะไร
นี่
อะไรกินได้
วันนั้นที่ค่อยถ่าย FC บอกว่ามันกินได้
ไหนอะไรไหนขอถ่ายหน่อย
นี่
ไหนดูดูดูเออมันกินยังไงไหนดูดู
กระเจียวเขียว
โอ
ก็เอาไปลวกเหมือนดอกกระเจียวนี่แหละ
้ เรือ
อุ้ยหอมนะ
เออเอา FC บอกว่ากินได้ได้ก็กินไปอ่ะ
ก็ ที่บอก
เอออ่ะ โอ้
ช่วยกัน
ตอนนี้เราปิดหน้าก่อนนะ FC เพราะยุงเยอะแล้ว
ช่วยกันหัวหลง
เข้ามาปุ๊บยุงก็เยอะเลย
นี่มาดูทางนี้นี่นี่มันเคยออกมาค่อยเคยมาเก็บอยู่ เราต้องหาไปทางที่มัน พอไปได้ รกเราก็จะหา นี่เราก็มาทาง ที่มัน เป็น
เจอไหมเจอไหม
โคนนี่แหละแอน
อืม
เขาบอกว่าถ้ามันเคยออกตรงไหนมันก็จะออกนะ
อืม อือหือ
โพนบ้าใหญ่ถ้ามันออกเต็มโพนนี่อู้เขาเสียว
อืม
เขาจะเฮ็ดจังไดเอาแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นสักดอกเลยนะพี่
โอ้ยเห็ดอะไรเนี่ย
ไหน
นี่นี่นี่ นี่เห็ดอะไรอ่ะมาดู ดาดา นี่เห็ดอะไรมาดูชิ
อุ้ยเห็ดผีเบื่ออุ้ย มันเหมือนเห็ดปวกจังเลยเนาะนี่
เนี่ยเห็ดน่ะ
มันเหมือนเห็ดปวกหน้าดำเลย
เออ
แต่ว่า
นี่นะ FC เหมือนเห็ดปวกมากเลย อืม
หรือว่ามันออกไปก่อนหน้านี้ระบอก
ไม่ใช่
หรือว่ามันออกไปก่อนหน้านี้ ปกติถ้ามันเคยออก
โอ้ดาด้านี่ทางนี้เยอะเลย ทางนี้เยอะเลย ไอ้ที่เจ้าเก็บเมื่อกี้น่ะ นี่นี่นี่ ไอ้สีเขียวเขียวเมื่อกี้น่ะ
นี่
เออเต็มเลย
แต่ว่ากินได้ก็เหมือนดอกกระเจียวเรานี่แหละ
อืม
นี่มันมีน้ำนะ หอมด้วยนะ
อะไรนะ
หอม มีน้ำ อันนั้นค่อยมาคนเดียวค่อยก็เสียว เสียวหลัง
หากี่รอบกี่รอบก็ไม่ได้จักที
มันก็น่าจะให้เราได้บ้างนะ
อืม
อย่างน้อยก็เห็ดปวกน้อยๆนะ
อืม
เห็ดปวกไก่น้อยหรือว่าเห็ดปวกหน้าดำ
อืม
ปวกพริกอย่างนี้นะ
อืม
แถวบ้านข่อยนะมีหลายปวกเด้อ อุ้ย บ้งกระโดดลงมาเลยแอนเอ้ย
อืม
นี่บ้งกระโดดปุ๊บลงมาเลย
เหรอ
โอ้
อุ้ยดาด้ามันอยู่บนต้นไม้
เฮ้ย
นี่
มันจะกระโดดใส่เราไหมนี่
นี่ไง
โอ้เต็มเลยแอน
นี่เต็มเลยนี่ ไป เดี๋ยว <laughs> เราเจอหนอนเราถอยแล้ว
อย่าเพิ่งท้อถอย
เร็ว โอ้โหยุงก็ <laughs> เดินแทบยุงกัดทั้งตัวไม่ได้เห็ดสักดอก <laughs> โอ้ยเป็นนารู้โตนแท้นอ <laughs> เออคู่หูเฮา โอ้ยเนาะ
ทั่วป่าไม่ได้
<laughs> หาไปจมไป <laughs> นั่นจะไปทางไหนอีก <laughs> เอา เพิ่นเคยหานะ FC นะ เพิ่นนะคู่หูดิฉันก็เคยมาหาเขาก็เลยรู้นะฮะ นะ นะหากินหาอะไรของเพิ่นนะเข้าขึ้นภูเขาขึ้นอะไรเนี่ยป้าดาแกก็คุ้นมากเลยนะคะแกไม่บ่ย่าน FC นั่นบอกเสียงอะไร
บอกให้มันตอบ
<laughs> แต่แอดแอนเห็นตัวหนอนแบบมีขนโอ้โหแอดแอนไม่กล้าเข้าเลย FC ต้องถอยออกมานะ เฮ้ยแบบเต็มเลย
ก็ออกเยอะ
นะนั่นเข้าไปในป่าแล้วพี่น้องนุ่น นุ่น นะผู้เชี่ยวชาญ
โคนนี้ก็ออกเยอะนะ
ด้านการหาเห็ด
โคนนี้ก็ออกเยอะนะ
เออ
แต่ว่าปีนี้ไม่มีสักดอก
อืม เออขนาดหลังบ้านเรายังไม่ออกเลย <laughs> ปกติหลังบ้าน FC มันจะออกเห็ดปลวกนะ
หรือว่ามันยังไม่ออกบ่
อืม เออสงสัย เออสงสัย อืม มา อ่ะนะคะ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ FC เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้เห็ดนะ เพราะว่าเห็ดไม่มี เห็ดไม่มีนะคู่หูดู นะยุงเยอะมากนะแล้วก็ตัวหนอนที่มันเป็นแบบ มีขนนะเยอะมากแล้วก็ยุงเยอะด้วยนะ FC นะ ก็เลยไม่เข้าแล้ว อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะฝากชมคลิปสักน้อยสัก5 นาทีเป็นกำลังใจด้วยนะคะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ